ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษ ประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็กราบสวัสดีปีใหม่นะครับกันทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ อาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับนะจะมีการเปิดการเรียนการสอนนะครับหลักสูตรนะครับโครงการโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยก็สามารถเรียนได้มาเรียนกับอาจารย์ของผมอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะครับผู้ที่ปลุกปั้นนะครับคณาจารย์หลายๆท่านมาประสบการณ์เกือบยี่สิบปีนะครับอันนี้ยินดีกับทุกท่านมากเลยนะครับที่จะมีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์วิทูลนี่ถือว่านะครับยากมากเลยนะครับก็ถือว่าคอร์สนี้นะครับเป็นของฝันนะครับสำหรับคนที่อยากจะมีความรู้เกี่ยวเรื่องของวิชาโหราศาสตร์เนี่ยเข้ามาเรียนได้เลยนะครับการันตีเลยนะครับว่าเก่งจริงๆเนี่ยอาจารย์ของผมนะครับแล้วก็สอนกับอาจารย์อ้อยด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคนะหลักสูตรก็คือหกเดือนนะนะครับเรียนเดือนละ หนึ่งพัน เรียนทุกวันเสาร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับเริ่มวันที่เสาร์นะครับที่สี่มกรานะครับปีหกแปดนะครับนะก็มีทั้งเรียนออนไลน์นะครับแล้วก็เรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติได้เลยนะครับแต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังเท่านั้นเองนะคนสนใจนะครับก็แอดไลน์ได้เลยนะครับแล้วก็หรือไม่ก็โทรติดต่อตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับนะก็นะครับหวังว่าทุกๆท่านนะครับนะจะได้มีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์ของผมเองนะนะความสุขนะครับแล้วก็รวยๆเฮงๆปังๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันทุกท่านเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีเมษนะฮะก็จะมีดาวประจำตัวนะครับเหมือนเดิมนะครับก็คือดาวพระอังคาร เราจะเรียกว่าตนุตนุคือตัวเรานะครับอะไรที่เกี่ยวตัวเราเราจะเรียกว่าตนุหมดนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับเป็นเรือนมรณะ ที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจนะครับเอาละนะครับในช่วงของเดือนนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกับชาวราศีเมษเพราะตนุรักษ์มีการยกย้ายราศีนั่นเองนะครับหลังจากที่นะครับเดิน ถอยหลังมานานนะครับอ่ะตนุไปไหนนะตนุเนี่ยไปอยู่ในราศีกรกฎนะครับในราศีกรกฎเนี่ยเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริม สังหาริมทรัพย์เนาะนะครับนะก็อยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบสี่นั่นเองนะครับเราก็จะมีความผูกพันเกี่ยวเรื่องขององค์กร นะครับบริษัทนะครับแล้วก็มีความผูกพันกับญาติพี่น้องนะครับหรือเข้าไปจัดการเกี่ยวเรื่องของครอบครัวเรื่องของที่บ้านเรื่องของหลักทรัพย์ นะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับของเราเนี่ยแหละว่ามันจะเป็นยังไงเนาะถามว่าดีไหมนะครับก็ต้องอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมคุณมีดาวดีตั้งรับไหมทักษะให้คุณให้โทษยังไงอันนั้นก็จะเป็นการนะครับบ่งบอกนะครับเนื่องจากว่าท่านอยู่คนเดียวโดดๆนะครับมันก็เลยไม่ค่อยได้มีอะไรมากนะอาจจะมีดาวเล็งบ้างนะครับแต่ดาวที่เล็งเนี่ยก็คือเป็นดาวคู่มิตรก็คือมีดาวพระศุกร์ก็ถือว่าโอเคแหละ ในมุมดีก็ถือก็ถือว่าโอเคนะนั่นก็หมายความว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษนะครับจะมีการก่อร่างสร้างตัวมีการพัฒนาตนมีการทำยังไงก็สุดแท้แต่นะครับให้ตัวเองเจริญก้าวหน้าในลักษณะต่างๆอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับแต่ถ้าเกิดบังเอิญคุณนะครับมีดาวพระอังคารปีนี้เป็นการกินีจรอันนี้จะยุ่งนิดหนึ่งนะครับเราจะเรียกว่าดาวจุลเรือนมรณะไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับบางครั้งก็มีความรู้สึกร้อนที่อยู่นะครับบางครั้งก็มีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะครับตั้งเป้าหมายจะทำอะไรยังไงบางครั้งมันก็ไม่ได้ดังใจสักเท่าไหร่นะครับด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับยังบ่งบอกถึงนะครับบรรยากาศต่างๆนะครับ ในบ้านในครอบครัวนะถ้าเป็นการกินเนี่ยบางทีก็เจอของเสียของซ่อมนะด้วยจากว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวตัวแทนแห่งเรื่องของ ยวดยานพาหนะเนาะนะบางท่านก็อาจจะรถเสียรถซ่อมนะครับบางครั้งถ้ามันดาวแบบไม่ค่อยดีมากๆเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุบ้างนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็นะครับอยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าดาวอังคารได้ตำแหน่งนิดนะมันก็ไม่ได้ไม่ได้โดนเยอะแยะอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับนะถ้ามันไม่ได้เจอดาวศัตรูจ๋าๆนะนะครับแต่ก็เอาละนะครับบางคนก็มรณะไปอยู่ในเรือนพันธุบางทีก็น้อยใจคนที่บ้านนะครับน้อยใจสามีภรรยาคุณพ่อคุณแม่นะครับน้อยใจผู้หลักผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ออกได้หมดนะนะครับก็แล้วแต่ว่าพื้นดวงแต่ละคนเป็นยังไงนั่นเองนะครับนะอ่ะนะครับตอนที่ดาวพระอังคารนะฮะสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะครับหนึ่งถึงสิบหกเนี่ยเสวยฤกษ์ดีเราเรียกว่าฤกษ์ราชาฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์สะดวกสบาย นะครับฤกษ์คนนิยมชมชอบนะสิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่เนี่ยเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ของการตัดสินใจนั่นเองนะครับดาวก็ยังคงเดินถอยหลังนะหลังจากนั้นตัวเองก็จะยกย้ายราศีนะครับไปอยู่ในราศีเมถุนปกติเนี่ยดาวเขาจะเดินไปอย่างนี้นะ อ่าอันนี้เขาเรียกเดินพักองศาเดินถอยหลังกลับไปเหมือนลืมของอารมณ์ประมาณนี้ นะครับ เข้าไปอยู่ในราศีเมถุนเนาะย้อนหลังกลับไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด เวลาตีหนึ่งห้าสิบเก้านาทีเสวยเพชฌฆาตเลิกเลิกการตัดสินใจทีนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ตัวเราเองเนี่ยจากที่อยู่กับเรือนพันธุจะเป็นเรื่องของสังคมแล้ว นั่นหมายถึงว่าถ้าบริหารจัดการดีคุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงในลักษณะต่างๆมีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการติดต่อการเข้าหาการประชาสัมพันธ์โดดเด่นเรื่องของการออนไลน์นะครับแอปพลิเคชันต่างๆอะไรเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่เกี่ยวเรื่องของสังคมคนหมู่มากนะครับก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเด่นดังได้เหมือนกันนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าดาวอังคารเป็นกาลกินีก็ระมัดระวังเพื่อนหน่อยนะครับมรณะไปอยู่ในเรือนสหชาติเนี่ยบางทีมันภัยจากสังคม ภัยจากมิจฉาชีพภัยจาก คนใกล้ชิดอะไรประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูอาทิตย์นิดนึงนะ ดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เนี่ยเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับไอเดียจินตนาการหนึ่งถึงสิบสามเนี่ยอันนี้ดีนะครับคำว่าปุตตะไปอยู่ในเรือนของสุภะถ้าเป็นตัวเราเองเนี่ยก็นะครับจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ นะครับการริเริ่มนะครับมีการมองหาอนาคตตัวเองในลักษณะต่างๆเพื่อจะเสริมรายได้ให้มีรายได้สองรายได้สามทำให้มีโอกาสนะครับทำให้เราเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จนะครับในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะครับบางคนก็มีเกณฑ์นะครับที่จะมีบุตรหลานดีลูกหลานดีบางคนก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ นะครับก็ถือว่าเอาล่ะเป็นอะไรที่ ถือว่าโอเคนะผมถือว่าถือว่าดาวอาทิตย์เนี่ยให้คุณสำหรับชาวราศีเมษมากนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับก็ตอนที่ดาวนะครับพระอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีธนูเนี่ยหนึ่งถึงสิบเสวยมหัทธโนเนาะฤกษ์เศรษฐีใหญ่ นะฤกษ์ผลประโยชน์ลงตัวนะสิบเอ็ดถึงสิบสามเนี่ยโจโรฤกษ์นะครับก็ฤกษ์ต่อสู้แข่งขันแปดถึงสิบนี่ทำอะไรยังไงก็เฮงก็เด่นก็ดังก็เป่งนะครับเพราะว่าเข้านวางภูเอกนะช่วงนั้นทำอะไรดีถือว่าดีมากๆเลยหลังจากนั้นดาวพระอาทิตย์จะได้เกณฑ์พิเศษนะยกย้ายเข้าไปในราศีมังกรเนี่ย นะครับได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าปัสสาวะองค์เกณฑ์นะครับเป็นเกณฑ์แห่งความสูงส่ง นะแสดงว่าช่วงนั้นผลงานคุณจะดีมาก ปุตตะไปกัมมะเนี่ยนะครับผลงานคุณดีทำอะไรเข้าตาหัวระ หัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้เกียรตินะแล้วก็มีความรับผิดชอบเกี่ยวเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆเนาะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษเนี่ยค่อนข้างจะปังปุริเยกันเลยทีเดียวนะทำอะไรยังไงเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับและมีเกณฑ์ที่จะเป็นผู้นำสูงโดดเด่นเรื่องของการตัดสินใจนะครับทำอะไรยังไงก็ได้รับการยอมรับผลักดันนะครับอันนี้ถือว่าดีเลยราศีเมษถือว่าดีเลยนะฮะถ้าเกิดว่าไม่ได้มีอะไรที่มันมาตัดทอนนะมันก็ถือว่าโอเคแหละ นะดาวพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในราศีมังกรโยกย้ายไปในวันที่นะครับสิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดเนาะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามนาทีเนาะเสวย สิบสี่ถึงยี่สิบสามเสวยโจโรฤกษ์นะครับก็ฤกษ์ฉลาดฤกษ์ต่อสู้ นะครับฤกษ์วางแผนเนาะยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดเข้าฤกษ์แห่งความมั่นคงเราจะเรียกว่าฤกษ์ภูมิปโรทำอะไรช่วงนั้นจะมีความมั่นคงนะครับก็จะเป็นลักษณะที่ ทำผลงานแล้วมันเข้าตานะครับส่งผลให้มีโอกาสที่จะได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะก็ยินดีด้วยนะครับนะต่อไปนะครับดาวพระพุธเนาะดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกันเราจะเรียกว่าภพปัญหาอุปสรรคนะครับที่เราเรียกว่าอรินะอีกภพเรือนหนึ่งก็สังคมคนสนิทคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงที่เราเรียกว่าภพสหชะนะครับก็ก็ถือว่าดีนะครับนะดาวเจ้าเรือนสหชะเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีธนูตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่สิบเก้าเนาะอันนี้ก็ถือว่าดีนะเขาเรียกว่าสหชะไปอยู่ในเรือนของสุภะเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษเนี่ยนะครับผลงานโดดเด่นนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงนะครับจะทำอะไรยังไงก็ได้รับการยอมรับนะย้ายไปตอนนะครับสองทุ่มนะสิบสองนาทีนะเวลาดาวเจ้าเรือนนะครับสหชะเนี่ยแล้วเล็งกันเนี้ย จะส่งผลให้ชาวราศีเมษเนี่ยทำอะไรจะโดดเด่นนะเป็นที่ยอมรับนะอันนี้ก็ถือว่าดีแหละถือว่าดีนะครับเป็นช่วงที่คุณเองโชว์ศักยภาพได้เต็มที่คนช่วยได้รับการช่วยเหลือจากสังคมคนหมู่มากนะครับจะหยิบจะจับทำอะไรก็ดังก็มีชื่อเสียงนะอันนี้อันนี้ถือว่าดีเลยนะแต่ถ้าเกิดท่านใดบังเอิญมีดาวพระพุธปีนี้เป็นกาลกินีก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับคำว่ามรณะ เอาโทษทีคำว่าอริอริแปลว่าอุปสรรคเนี่ยอริอริไปสู่พระนั่นก็หมายความว่าบางครั้งก็อาจจะต้องนะครับรับใช้นายนิดนึงนะครับบางครั้งก็อาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกอาจจะ ขัดใจตัวเองหรือขัดความรู้สึกตัวเองนะครับบางครั้งก็อาจจะขาดที่พึ่ง นะครับขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุนถ้าถ้าดาวพระพุธคุณเป็นกาลกินีนะจะทำให้เราขาดที่พึ่งนะแล้วก็บางครั้งก็เรื่องจุกจิกจุกจิกในที่ทำงานหรือในที่บ้านหรืออะไรมาทำให้กวนอกกวนใจนะครับบางครั้งก็บางคนก็มีคนอิจฉาเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยประมาณนี้นะออกแนวแบบพูดจาให้แบบกระแทกกระทันอะไรมันไม่ได้พูดตรงๆนะด้วยความว่าดาวพุธเนี่ยเขาเป็นดาวเอ่อเหน็บแนมนะถ้าไปอยู่ในเรือนไม่ดีมาจากเรือนไม่ดีจะเหน็บจะแนมจะพูดออกแนวแบบเอ่อประชดประชันนะเจ้าบทเจ้ากรเนี่ยทำให้เราแบบเอ๊ะว่าเราหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าใครอะไรประมาณนี้ออกออกแนวประมาณนี้นะเออ ประมาณนี้เล็กๆเล็กๆนะครับก็ ถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ไม่ซีเรียสมากก็มันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับนะก็มีเกณฑ์มีชื่อเสียงครับดาวพระพุธนะครับที่สถิตอยู่ในราศีธนูนะ สองถึงเก้าเนี่ยเสวยทริโทแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ นะครับอ่าเขาเรียกว่าฤกษ์ขอเนาะฤกษ์ชูชกฤกษ์ขอนะอ่อนน้อมถ่อมตนนะสิบถึงสิบเจ็ดเนี่ยเข้านะครับมหัทโนแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่ นะครับแล้วก็สิบแปดถึงสิบเก้าเนี่ยเสวยโจโลนะครับเป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงจุดที่ให้คุณมีสองช่วงนะแปดถึงเก้านะครับแล้วก็สิบหกถึงสิบเจ็ดเราจะเข้านวังปลุกเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีถือว่าเด่นถือว่าเฮงถือว่าปัง กันเลยทีเดียวนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรา นะครับก็มาดูกันต่อนะดาวพระพุธจะย้ายเข้าไปในราศีมังกรก็นะครับ วันที่นะยี่สิบนะจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีหนึ่งสิบเอ็ดนาทีนะ นะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสหชะ นะครับไปอยู่ในเรือนของกัมมะนั่นก็หมายความว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ติดต่อเกี่ยวเรื่องของการงานได้ดี นะครับจะมีลูกค้าใหม่ๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่นะครับค่อนข้างที่จะมีการเจรจาหรือคุยหรืออะไรประมาณนี้เพื่อเกี่ยวเรื่องของการงานให้มันประสบผลสำเร็จในลักษณะต่างๆและด้วยความที่ดาวเขาเป็นคู่วิชาการ นะครับอันนี้ไม่ได้เสียอะไรก็ถือว่าดีนะอันนี้ก็ยินดีด้วยเกี่ยวเรื่องของการงานเรื่องอะไรนะ นะครับในช่วงเดือนนี้นะครับเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษในโชว์ฟอร์มได้ดีนะทำอะไรก็จะเข้าตาไปซะทุกอย่างเลยนะอันนี้ก็ยินดีด้วยแต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญคุณมีดาวพระพุธปีนี้เป็นกาลกินีจรอลิไปกัมมะนะครับก็มีบางครั้งมันอาจจะมีเรื่องเข้ามาทำให้คุณหงุดหงิดใจไม่สบายใจนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเรื่องของคนเรื่องของอะไรก็ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะก็จะได้ไม่มีปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการปกครองบุตรหลานลูกหลานนะถ้ามันสัมพันธ์กาลกินีนะบางทีเป็นลักษณะที่แบบว่า อ่าพูดแล้วอะไรแล้วก็ไม่เชื่อไม่ฟังอะไรประมาณนี้ทำให้เบื่อบ้างเซ็งบ้างแต่มันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร นะมันก็เป็นรู้สึกแบบทำให้ ลำบากอึดอัดใจอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนเป็นสายแบบ ที่เป็นในลักษณะพวก เอ่อติดหนี้ติดอะไรประมาณนี้ก็จะจะเครียดนิดนึงนะเครียดเรื่องการหาดอกดอกเบี้ยไปใช้เขาหรืออะไรเงี้ยมันจะมันจะเครียดหน่อย นะครับแต่ก็ไม่ได้หนักมากนะ โอเคดาวพระพุธนะครับที่อยู่ในราศีมังกรเนาะยี่สิบถึงยี่สิบสี่เนี่ยเสวยโจโลเลิกเนาะก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดดีเข้าฤกษ์ภูมิปโรเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนะครับแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเข้านวางปลูกเอกเลยคุมโทษคุมภัยทำอะไรช่วงนั้นถือว่าดีถือว่าเฮงถือว่าปังนั่นเองนะ ต่อไปนะครับเรามาดูดาวพระฤหัสบดีกันนิดนึงนะ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูนะครับเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้า คนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลืออีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่านะครับภพวินาศที่แปลว่ารับรับซ่อนเร้น นะครับปิดบังไม่เปิดเผยนะครับกักขังจองจำนะอ่ะ สหชาติเป็นกระดุมพระดีอยู่แล้วนะครับนะผลงานดีนะครับได้รับการผลักดันสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับถ้าเรามีผลงานที่ดีหรืออะไรเงี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะถูกผลักดัน นะครับช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงาน ให้เติบโตมากยิ่งขึ้น นะก็จะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยค่อนข้างนะครับที่จะแฮปปี้ นะครับในหลายๆอย่างเนาะแล้วก็จะเป็นคนที่มีความชำนาญการพิเศษเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เราศึกษาเนาะการเงินการทองก็มีคนคอยช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันนะอันนี้ก็ถือว่า ถือว่าดีนะครับนะยินดีด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดมีดาวพฤหัสไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเป็นกาลกินีจรเนาะหรือไปเจอดาวศัตรูนี่ไม่ค่อยดีเขาเรียกวินาศกระดุมพระก็แสดงว่าเรื่องของการเงินเนี่ยมันหมดไปกับเรื่องของการ ไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับไปให้คนอื่นยืมตังไปค้ำประกันให้คนอื่นไปออกหน้าทางคนอื่น นะครับหรือมีคนมาเบียดเบียนเราในลักษณะต่างๆฮะให้เราต้องช่วยเหลือนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ นะก็พิจารณาให้ดีนะครับนะอ่ะดาวพฤหัสบดีนะครับที่อยู่ในราศีพฤษภเนาะ อยู่ตรงนี้ทั้งเดือนเลยหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดเสวยภูมิปโรก็เป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนะ ดาวเนี่ยเริ่มเดินถอยหลังนะครับนะก็นู่นน่ะอีกนาน กว่าจะเดินปกตินะครับก็เลยส่งผลให้บางครั้งตัดสินใจเร็วดาวพฤหัสเนี่ยเวลาเดินถอยหลังหรือภาคองศาเนี่ย จะตัดสินใจเร็วจะคิดอะไรไม่รอบคอบแค่นั้นถ้าเรามัดระวังเรื่องนี้ได้ก็จะไม่มีปัญหานะครับอ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเลยเราเรียกว่าภพกับดุมพระที่แปลว่าเงินทองนะรายได้กระแสเงินสดอีกภพเรือนหนึ่งในราศีตุลเนี่ย เราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะ การเงินไปไหน นะครับการเงินเนี่ยไปอยู่ในราศีกุมนะวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ดเลยเนี่ยเขาเรียกว่ากระดุมพระไปอยู่ในเรือนของ นะครับลาภะเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็น เป็นจังหวะเดินเนี่ยที่เกี่ยวเรื่องของความสำเร็จ เกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับในเมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนลาภผลก็แสดงว่าเนี่ยจะเป็นช่วงที่ นะครับเงินทองดีรายได้ดีโอกาสดีอะไรต่างๆดีนะเพราะเรือนลาภะเนี่ยแปลว่าเรือนสมปรารถนา รายได้สองรายได้สามโอกาสความโชคดีไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเอง นะครับแล้วดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในบ่อตรงเนี้ยมันเหมือนกับดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในบ่อน้ำอมฤตอ่ะ แล้วส่งผลให้แบบโอ้โหเงินทองอะไรประมาณนี้แต่ตรงนี้ก็ต้องอยู่ที่ศักยภาพของเราด้วยนะ นะเราเรามี เขาเรียกว่าศักยภาพในการหาเงินมากน้อยขนาดไหนมันก็จะส่งเสริมทำให้เราเจริญอะไรประมาณนี้นะเรื่องเงินไม่มีปัญหาผมมองว่า นะครับดาวพระศุกร์อยู่ตัวนี้ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดถือว่าดีมากนะครับรวมทั้งคู่สัญญาด้วยรวมทั้งคู่ครองด้วยรวมทั้งแฟนด้วยรวมอะไรเนาะ ปัจจุบันนี้ลาภะนะครับมีคู่คู่ให้โชคเนี่ยบางคนนะถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมคุณ เป็นคนที่ มีคู่ครองที่ให้โชคนะคุณก็จะได้เขาก็จะ support เขาก็จะดูแลคุณนะแต่ถ้าว่าบางคนเป็นคน support แฟนอันนี้ก็ ก็อาจจะเสียนะ ถ้าเกิดว่าในพื้นดวงดาวไม่ดีจ๋าๆและสัมพันธ์ ทักษะแย่ๆนะ มันจะกลายเป็นเสียเสียอะไรประมาณนี้นะครับก็ให้เรามาระวังแต่ว่าผมมองว่า ด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนการเงินกับดาวคู่สัญญาอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่สบายใจนะครับ ส่วนใหญ่จะออกดีมากกว่านะครับนะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะดีมากกว่า ดีมากกว่าเสีย นั่นก็หมายความว่าเรื่องของการเงินคุณจะดีคู่สัญญาคุณจะดีคุณจะมีคนมาสนใจนะครับบางคนก็ นะครับอาจจะตกลงปรงใจชอบคอกันอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ได้อยู่แต่ นะครับก็ต้องถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเท่านั้นนะ หลังจากนั้นไม่ดีแล้วนะเรื่องของการเงินกับคู่สัญญาไม่ดีนะดาวเจ้าเรือนการเงินคุณจะตกไม่ดีแล้วเขาเรียกว่ามันจะตกวินาศอ่ะเอาตอนที่อยู่ในราศีกุมก่อนแล้วกันจังหวะไหนดี หนึ่งถึงสี่เนี่ยเสวยเทสาปีนะครับก็เริ่มเดินทางท่องเที่ยวเงินเกิดจากการติดต่อการเข้าหา นะครับแล้วก็ห้าถึงสิบแปดเนี่ยเทวีฤกษ์นะครับก็ส่วนใหญ่จะได้เงินมาจากความดูดี สวยหล่อนะเทวีอ่ะเนาะเขาจะให้มาแบบง่ายๆ แล้วก็สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจเนาะจุดที่ไม่ดีเลยนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินนะครับก็จะเป็นในช่วงวันที่สิบสองถึงวันที่สิบสี่เท่านั้นเองนะเข้านวางพิษนั่นเองนะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบแปดเข้านวางปุกเอกคุณโทษคุณภัยทำอะไรช่วงนั้นถือว่าดีนะครับหลังจากนั้นก็จะหมดโปรแล้วนะครับนะกระดุมพระไปตกวินาศนะครับ แล้วเสียเยอะนะ ด้วยความที่ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดอะ มหาเนี่ยนะ มหามันก็ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว นะอุดมันก็โอ้โห สูงส่งนะเขาเรียกว่าเงินหมดอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็สูงส่ง นะแสดงว่าช่วงนี้นะคุณ เอาเงินเข้าแบงก์ไปเลย นะแล้วก็ตั้งงบไว้เลย นะครับจะได้ไม่ต้องเสียมากอ่ะฉันจะไม่ใช้ละ นะแค่นั้นเอง ก็ ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องของคู่สัญญาด้วยปัตตานีไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นในลักษณะที่แบบว่า บางครั้งมันจะเป็นในลักษณะที่ลุ่มหลงเนาะ มันลุ่มหลงคนสวยลุ่มหลงคนหล่อมากด้วยดาวศุกร์ด้วยตำแหน่งมหาอุด นะรู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกจะทำอะไรก็ได้ขอให้เธออยากไปก็พออะไรประมาณนี้มันจะออกแนวนี้เลยนะเวลาดาวเจ้าเรือนปัตตานีไปวินาศอะนะครับแล้วมันเป็นแบบมหาอุดเนี่ย รู้ทั้งรู้นะ รู้ว่ามีคู่อยู่แล้วรู้ว่ามีอะไรอยู่แล้วแต่ขอให้เขาสนใจบ้างสักนิดก็ยังดีนะเนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ยนะก็อันนี้ต้องระมัดระวังเพราะไม่มีดาวศุกร์อะไรที่มันจะมีอานุภาพและรุนแรงเท่ากับดาวศุกร์มหาอุดแล้ว เนี่ยอันนี้มหาอุดเลยค่อนข้างจะแต่ถ้าไม่ได้สัมพันธ์การกินีก็โอเคเบาหน่อยนะแต่ถ้าสัมพันธ์การกินีด้วยนะบอกได้เลยว่า เสด็จสะดวงเหลือเกินมันจะมีปัญหาค่อนข้างมากถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เราต้องดึงสติกลับมา เนาะต้องให้รู้ตัวทั่วพร้อม จะได้ไม่พลาดท่าเสียที่บางที บางทีเนี่ยมัน มันพลาดถึงขนาดที่ว่าบางทีเราแบบโหมันไม่สมกันเลยนะ บางทีมันมันเจอแบบไม่สมกันเลยแล้วไม่คิดเลยว่าอย่างสมมติอย่างอย่างเราอาจจะอายุใกล้เกษียณอย่างเงี้ยผู้ชายเนาะอายุใกล้เกษียณแล้วใกล้ละห้าห้า ห้าห้าจะถึงหกสิบอะไรเงี้ยโอ้โหมีเด็กอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองมาชอบอย่างเงี้ยอ่า แหม อยากได้บ้านก็ได้อยากได้รถก็รถได้แล้วเนี่ยแบบมันต้องยอมกันแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามันรุ่นลูกแล้วล่ะอย่างเงี้ย ระวังนะปัตตนิไปวินาศคู่สัญญาทำให้วินาศทำให้หมดตัวนะครับนะอันนี้เรามาระวังนิดนึงนะครับอ่ะ นะครับดาวพระศุกร์เข้าไปในราศีมีนเนาะก็คือวันที่ยี่สิบแปดถึงสิ้นเดือนเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเนาะเสวยเพชรจะคาดเลิกเลิกตัดสินใจด้วย คบกับหนูขอบ้านคบกับหนูขอรถอย่างเงี้ยโอ้โห นะแนะนำว่าอยู่เฉยๆดีกว่านะครับอยู่เฉยๆดีกว่านะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูดาวเสาร์กันนิดนึง ดาวพระเสาร์เนาะดาวเจ้าเรือนกัมมะก็ไม่มีปัญหานะกัมมะแปลว่าการงานการทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตก็ อยู่ในราศีกุมนะครับกัมมะลาภะนะครับก็รายได้เยอะรายได้สองรายได้สามงานเยอะงานมากนะก็โอเคแหละนะครับก็ถือว่าดีแหละไม่ได้เสียหายอะไรเรื่องของการงานไม่มีปัญหา นะครับไปได้แต่เพียงแต่ว่า มันจะยุ่งนิดนึงตรงที่ว่าดาวเนี่ยติดพิษเท่านั้นเองหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยระวังให้ดีนะครับนะจะถูกเบียดเบียนเรื่องทรัพย์สินเงินทองเงินตรา นะถ้าหลุดไปแล้วก็จะไม่มีปัญหานะเพราะว่าเวลาดาวเสาร์เข้านวังพิษมันมักที่เกิดเรื่องทำให้โทษทุกข์ทำให้เรื่อง มีปัญหาหลายๆอย่างแล้วไปแสดงผลในเรือนลาภผลอย่างเงี้ยมันมันจะยิ่งยุ่งและยิ่งถ้าเป็นการกินีจรด้วยนะถ้าเสาร์นะ โอ้มันจะยิ่งหนักหน่อยนะอันนี้ต้องต้องต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะนะครับก็หลังจากที่ย้ายแล้วก็โอเคเบาแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองถึงสิ้นเดือนเลยอันนี้เบาแล้วเข้านวางภูเอกช่วงนั้นจะดีแล้วนะครับอ่ะต่อไปนะครับราหู ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะลาภะไปวินาศลาภะแปลว่าราผลผลประโยชน์รายได้สิ่งที่ปรารถนารายได้สองรายได้สามก็ไปอยู่ในเรือนวินาศนะก็ไปอยู่กับเรือนการเงินอะไรผมถึงบอกไงราหูก็สุกอยู่ด้วยกันเนี่ย ใจปั้มใจป๋า นั่นแหละหมดเนี่ยหมดหมดเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยกับคู่สัญญาเนี่ยหมดเรื่องเงินเรื่องทองกับความพึงพอใจคนสวยคนหล่อเนี่ยแหละระมัดระวังไว้ระมัดระวังได้ก็โอเคนะระมัดระวังไม่ได้ก็มันจะมีปัญหานะประมาณนี้นะไม่ค่อยจะสู้ดีนะแล้วดาวราหูเนี่ย เดือนนี้เข้านวางพิษด้วยนะเพราะท่านจะย้ายแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยท่านจะย้ายแล้วท่านจะย้ายแล้วใกล้ย้ายแล้ว เข้านวางพิษเลยอะนะแล้วไปเกาะนวางอะไรไม่เกาะไปเกาะนวางอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตาพึงพอใจเด็กๆอะไรประมาณนี้รักครั้งใหม่รักครั้งแรกอะไรเงี้ย นะครับมันก็เลยจะทำให้มีปัญหานี้ระมัดระวังนะครับอันนี้เตือนด้วยความรักสำหรับชาวราศีเมษเนื้อหอมดี เสน่ห์ดีอะไรดีนะถ้าเขาให้เราดีแต่ถ้าเราไปจ่ายเขาไม่ดีนะประมาณนี้นะก็ให้ระมัดระวังหน่อยอ่ะพระเกศเนาะพระเกศก็อยู่ในราศีตุล นะครับพระเกศอยู่ในราศีตุลก็หนึ่งถึงยี่สิบเก้าเลย นะครับก็ยังยังส่งผลนะเกี่ยวเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเกี่ยวเรื่องคู่สัญญาเรื่องอะไรเนี่ยมันจะมีเซนส์มันจะมีอะไรมันจะโอเคแหละนะจะเริ่มไม่ดีตอนที่ดาวพระศุกร์ย้ายเนี่ยก็คือจะเป็นในช่วงของวันที่ยี่สิบแปดเป็นต้นไปเริ่มเริ่มไม่โอเคแล้วแต่ก็ ดาวพระเกศก็ย้ายหนีแล้วก็ก็เท่ากับว่าเอ่อตอนที่อยู่ใน ราศีตุลเนี่ยก็ตามพระพระศุกร์ไปเนี่ยก็จะส่งผลให้เรามีเสน่ห์นะครับมีคนชอบมีอะไรประมาณนี้นะก็โอเคนะแต่ต้องไม่สัมพันธ์การกินนี่นะถ้าสัมพันธ์กันเดี๋ยวจะหึง <laughs> ระแวงอะไรประมาณนี้นะอ่ะดาวพระเกตุที่อยู่ในราศีตุลนะหนึ่งถึงสี่ระมัดระวังหน่อยเข้านวางพิษช่วงนั้นไม่ดีนะครับและนอกจากนั้นก็ดีละหนึ่งถึงสิบหกเข้าเทวีนะครับเลิกนางพญานะโดดเด่นนะครับสิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าก็เลิกอ่อนน้อมถ่อมตนเทสาตีนั่นเองนะครับเลิกเดินทางท่องเที่ยวนะเทสาตีเนี่ยเป็นเลิกเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่ นะครับไม่ใช่เลิกอ่อนน้อมถ่อมตนนะอันนี้พูดผิดนะครับนะอ่ะนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะโยกย้ายราศีเข้าไปในราศีกันนะครับก็วันที่สามสิบถึงสามสิบเอ็ดเวลาเที่ยงสี่สิบหกอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ต้องทำบุญบ่อยๆแล้วล่ะมันเป็นเรื่องของเคราะห์กรรมเวรกรรมแล้วมันเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเรื่องของอะไรแล้วอันนี้ก็ต้องต่อสู้กันไปนะครับสองเดือนนะฮะหลังจากที่ย้ายไปนะนะครับอ่ะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมของผมผิดพลาดประการใดยังไงต้อง กราบขอขมาอาภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจ นะครับ มากเป็นพิเศษนะครับก็นะครับสามารถ นะครับร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับนะอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุแก้วฮินดูตลอดสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลัดนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับ เพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ได้รับการคลี่คลายนะครับ หนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ เข้ามาได้ตามนะครับ ไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ